สวัสดีครับ กลับมาพบกับอันปฏิพัทธ์ออโต้อีกหนึ่งคลิปนะฮะต้องขอสวัสดีพี่ๆที่น่ารักทุกท่านนะครับ แล้วก็ FC ทุกคนไว้ณที่นี้ด้วย คลิปนี้ครับเรามาฟังคำนิยายว่ารถตู้เปียก กันอีกหนึ่งคลิปนะครับ รับรองเลยว่าถ้าเกิดโดนใจ สำหรับสายใดสายหนึ่งที่วิ่งตัวรถขนส่งแบบนี้อยู่แล้ว อันรับประกันเลยว่าโดนสอยแน่นอนนะครับคันนี้ครับเป็นตัว TOYOTA Hilux REVO 2.4 ENTRY ครับรถปี 2021 นะฮะอันต้องบอกว่าเป็นตัวรถใช้งานที่ไม่น้อยและโคตรใหม่นะครับ warranty ศูนย์เหลือนะครับพี่ๆครับเผื่อสำหรับอย่างบางท่านไม่ทราบ warranty ศูนย์เนี่ยมัน 5 ปีกับ 100,000 โล เพราะนั้นตรงนี้มันจะเหลือ warranty 4 ปีด้วยกันนะครับอย่างใดอย่างหนึ่งถึงก่อนก็เอาอันนั้นนะครับสำหรับตัวรถสีขาวเดิมโรงงานครับไม่มีประวัติการชนหนักพลิกคว่ำน้ำท่วม หรือว่าจมน้ำตัดต่อผิดกฎหมายนะครับอันนี้ไม่มีแน่นอนอันรับประกันในเรื่องของตัวคุณภาพ ในกรณีที่แบบซื้อไปแล้วพบเจออันยินดีรับซื้อคืนเต็มจำนวนนะฮะเพราะนั้นเนี่ยอย่างในบางครั้ง ที่ตัวรถ warranty ศูนย์มันเหลือแบบนี้นะครับเราอาจจะต้องการความสบายใจในการซื้อตัวรถคันนี้ อาจจะเอาตัวเลขคัสซีไปตรวจสอบเช็คประวัติศูนย์ทั่วประเทศสำหรับตัวศูนย์โตต้าได้ไหมได้นะครับแต่เดี๋ยวเราจะลองมานับดูกันว่าถ้าเกิดนับกันในตาม step service ศูนย์คันนี้จะอยู่ที่ step ประมาณเท่าไหร่นะครับต่อมาครับเรามาดูตัวเครื่องยนต์กันบ้าง ตัวเครื่องยนต์ 2.4 ลิตรนะฮะ 2,393 ซีซีเป็นตัวรหัส 2GD นะครับ VN Turbo นะฮะเดี๋ยวตรงนี้นะครับอันก็จะมีบริการเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องเช็คระบบไฟตั้งศูนย์ถ่วงล้อแล้วก็ cleaning ให้กับลูกค้าใหม่อีกหนึ่งรอบนะครับเช็ครายละเอียดทุกอย่างของตัวเครื่องยนต์หรือเป็นบริการก่อนส่งมอบให้กับผู้ลูกค้าได้ความสบายใจและก็ตัวรถที่พร้อมใช้งานมากที่สุดเท่าที่เป็นไปได้ส่วนสำหรับ feel ในการรับรถนะคันนี้บอกเลยว่าไม่น้อยหน้าป้ายแดงแน่นอนนะครับอย่างกับตัวโครงสร้างเนี่ยถ้าเกิดเป็นตัวอย่าง body ด้านหน้านะครับก็จะมีเป็นตัวคานบนคานล่างน็อตคานบนฝั่งซ้ายขวาฝั่งละ2ตัวแล้วก็จะมีเป็นตัวพวกแบบอย่างจุดวงกลมนะฮะถ้าเกิดอย่างเป็นตัวคานบนจะมีเป็นตัวโลโก้นะครับอยู่ข้างตัวหมุดนะฮะก็จะเป็นตัว L และ R นั่นคือตัว left และ right หรือว่าฝั่งซ้ายฝั่งขวานะครับแล้วก็อย่างตัวตะเข็บด้านข้างนะฮะตรงนี้เนี่ยมันจะแปลกกว่าอีซูหน่อยนึงครับ เพราะว่าในเรื่องของตัวแผ่นพลาสติกเนี่ยนะฮะหรือว่าตัวที่ปิดเนี่ยมันจะมาบังตัวด้านนี้เราอาจจะมองตรงนี้ยากนิดนึงนะฮะแต่ลองสังเกตในเรื่องของตัวสีได้นะครับสีแห้งสีบางเดิมโรงงานนะฮะน็อตซ่องในยึดค้ำตัวฝากระโปรงนะครับข้างในนี้อีกหน่อยหนึ่งแล้วก็ตัวน็อตฝากระโปรงฝั่งซ้ายฝั่งขวาฝั่งละ2ตัวน็อตไม่มีรอยเบี้ยวไม่มีการขยับไม่มีการขันไขแกะออกมาทำสีนะครับรอยอาร์คปั๊มโตต้าจากโรงงานอยู่ด้านใต้ฝากระโปรงนะฮะแล้วก็ฉนวนกันความร้อนใต้ของกระโปรงขอบเหลืองเอียบเลยนะครับแผ่นเพจแล้วก็สติ๊กเกอร์มก.ก็มีให้เช่นเดียวกันเหมือนเดิมโค้ด standard ทั้งหมดแต่ในจุดสังเกตจุดแตกต่างอีกหนึ่งอย่างครับคันนี้เนี่ยมันจะเป็นตัว 20.21 เพราะนั้นถ้าเกิดเป็นตัว 21 21 แท้เนี่ยมันจะไม่มีเป็นตัวสติ๊กเกอร์มก.แล้วนี่คือ1จุดนะฮะแต่สำหรับอย่างคันนี้บอกให้ทราบแล้วก็เรียนให้ทราบกันตามตรงนะฮะว่ายังเป็นแบบ 20.21 อยู่แต่ถ้าเกิดเป็นตัว 21 21 แท้พี่ๆลองสังเกตดูนะครับสติ๊กเกอร์มก.มันจะไม่มีนะฮะคราวนี้อันสตาร์ทเครื่องยนต์ให้กับลูกค้าได้ฟังกันเรียบร้อยนะครับอ้อลืมไปอย่างหนึ่งระบบเบรก ABS มีมาให้นะครับสายพานนะฮะเดิมๆไม่มีเสียงอ๊อกแอ๊กอ๊อกแอ๊กอ๊อกแอ๊กหรือว่าเสียงผิดเพี้ยนผิดแปลกผิดปกติไปจากตัวของเดิมนะครับพัดลมนะฮะหม้อน้ำระบบหล่อเย็นทุกอย่างนะฮะพวกแบบอย่างท่อหัวฉีดรางหัวฉีดอะไรอย่างพวกนี้ทุกอย่างอยู่ครบทั้งหมดแล้วก็ไม่เคยมีการ remap ไม่เคยมีการอุด EGR แล้วก็ไม่เคยมีการเปลี่ยนท่อนะครับของเดิม standard จากโรงงานทุกจุดนะฮะคราวนี้เนี่ยจะดึงตัวก้านวัดน้ำมันขึ้นมาให้ดูครับ ถ้าเกิดอย่างกำลังอัดของ REVO 2.4 คันนี้มันมีปัญหาหรือว่ามันเสียหายเนี่ยมันจะมีเป็นตัวเศษน้ำมันไหลย้อนกระเด็นขึ้นมาจากตัวรูก้านวัดน้ำมัน ซึ่งมันจะมี3ระดับด้วยกันนั่นคือเสียเยอะเสียมากและก็เสียน้อยนะครับแต่ถ้าเกิดอย่างเสียเยอะเนี่ยถ้าเกิดอย่างในกรณีที่มันกระเด็นไหลย้อนขึ้นมาเยอะเนี่ยบอกให้เลยนะฮะน้ำมันเจอกับตัวสีรถเนี่ยน้ำมันมันก็คือสารเคมีอย่างหนึ่งถูกต้องใช่ไหมครับโอเคนะฮะเดี๋ยวสำหรับส่วนของตัวล้อหลังเนี่ยก็จะเปลี่ยนเป็นตัวล้อกระทะผ่านะครับ5รูขอบ14แล้วก็ยางมิชลิน XCD ให้กับลูกค้าใหม่นะฮะแล้วก็ตัวกันกระแทกนะครับด้านหลังตรงนี้โครงสร้างแข็งแรงนะครับสแตนเลสหรือว่าตัวเหล็กเนี่ยใหม่กริบเลยบังโคลนนะฮะหรือว่าตัวกันดีดก็จะเป็นของ MPC ตรงรุ่นนะครับเพราะนั้นตรงนี้เนี่ยส่วนหนึ่งเราสามารถดูได้เลยว่าตัวตู้เป็นของแบรนด์อะไรหรือว่าตัวตู้เป็นของค่ายไหนนะครับคราวนี้เรามาดูด้านท้ายกันบ้างครับ จุดสังเกตอีกอย่างหนึ่งถ้าเกิดอย่างพี่ๆเคยเห็นอันได้มีการรีวิวตัวรถคาโก้ไปแล้วก็จะทราบกันดีว่าตัวมือเปิดสำหรับคาโก้ด้านท้ายจะเป็นตัวธรรมดา แต่คราวนี้เนี่ยด้านท้ายหรือว่าตัวตู้ทั้งหมดมันจะเป็นสไตล์เหมือนคล้ายๆกับพวกแบบอย่างตู้เย็นแน่นอนครับ MPC เราก็จะเห็นตัวรถที่เป็นตู้เย็นกันซะเป็นส่วนมากถูกต้องใช่ไหมครับแล้วก็ด้านหลังตู้ตรงนี้เนี่ยสีสวยงามสติ๊กเกอร์ด้านบนอ่ะไม่ได้มีการลอกนะฮะแล้วก็ตัวไฟหรี่ไฟเลี้ยวด้านบนติดหมดทุกดวงนะฮะของใหม่เลยกันชนด้านท้ายนะครับจะเป็นแบบตัวปุ่มนะฮะตรงนี้ก็คือจะเป็นตัวกันลื่นแล้วก็โคมไฟท้ายไฟเลี้ยวไฟเบรกใช้งานได้ตามปกตินะครับสีไม่มีรอกนะฮะรอยการบุบรอยการชนรอยการกระแทกไม่มีอะไรเลยนะครับและก็อีกอย่างฮะตัวเสียบรถเข็น ตรงนี้ก็ยังมีมาให้ นะครับเพราะนั้นสำหรับตัวตู้เปียกเนี่ยคือมันเป็นตัวตู้ที่ไม่มีคอมเพรสเซอร์แอร์หรือว่าไม่มีเป็นตัวคอยร้อนคอยเย็นติดตั้งมาอันจะเปิดให้ดูด้านในกันหน่อยครับเพื่อที่ว่าตรงนี้เราจะได้เห็นแล้วก็กระจ่างแจ่มแจ้งนะฮะคือถ้าเกิดงานสำหรับพวกแบบอย่างตู้เปียกเนี่ยที่เราเห็นกันตามท้องถนนทั่วไปนะครับหรือว่าบางท่านอาจจะไม่ทราบสำหรับส่วนตัวเนี่ยอันเคยมีคนวิ่งรถตู้เปียกเนี่ยไม่ว่าจะเป็นพวกแบบอย่างหอยจ้อจ้อปู หรือเอาง่ายๆเลยครับที่ทุกวันนี้คนต้องมีการอุปโภคบริโภคนั่นก็คือไข่ไก่ ต้องใช้แบบนี้แหละฮะเก็บอุณหภูมิได้ดีความหนาตู้ดีตู้แข็งแรงแล้วก็เรียงเป็นระเบียบได้สวยงามตัวการกระทงการกระแทกพงพื้นอะไรทุกอย่างนี้คือมันเหมาะแล้วก็ถือว่าเป็นการ perfect เลยสำหรับตัวงานในลักษณะของการวิ่งไข่ไก่ จะเป็นแบบนี้เลยครับพี่ๆทุกท่านนะฮะเพราะนั้นเนี่ยตัวตู้เปียกคือตัวตู้ที่ไม่มีคอยร้อนไม่มีคอยเย็นไม่มีคอมเพรสเซอร์แอร์นี่ครับคือคำว่าตู้เปียกแต่ถามว่าสามารถเอาไปใส่ตัว แอร์เพิ่มเติมได้ไหมสามารถใส่ได้เลยเพราะว่าดูขนาดความหนาของตัวตู้นะฮะ ถือว่าไม่ธรรมดานะครับบางท่านอาจจะมองว่าเฮ้ยมันไม่มีตัวแอร์มันก็ถือว่าจบแล้วมันก็ใช้งานต่ออะไรไม่ได้แล้วแต่ดูนะฮะถ้าเกิดเป็นพวกแบบเก็บอุณหภูมิหรือว่าเก็บความเย็นดูความหนาตู้นะฮะซึ่งมันเป็นตัวตู้ที่หนามากนะครับนี่ก็คือสำหรับตัวด้านในครับแต่เดี๋ยวตรงนี้ก็จะมีการทำความสะอาดตัวพื้นด้านข้างซ้ายขวาแล้วก็ตรงหัวเก๋งกับตัวเพดานให้กับลูกค้าใหม่ไฟเพดานมีให้นะครับถ้าเกิดอย่างบางท่านเนี่ยมีตัวรถเข็นอยู่แล้วก็สามารถมาเสียบติดตั้งตรงนี้ได้เลยนะฮะคราวนี้เนี่ยอันขออนุญาตลัดยาวมาฝั่งนี้เลยนะครับ ด้านนี้ก็ด้วยเช่นเดียวกันนะฮะแต่รีโวเนี่ยถ้าเกิดเราจะลองสังเกตดูในเลขคัสซีมจะมองเห็นได้อย่างก็คือจะอยู่ตรงตัวด้านท้ายฝั่งล้อทางด้านขวาเนี่ยนะฮะมันจะเห็นตัวเลขคัสซีได้เลยนะครับคัสซีสวยนะฮะของเดิม standard นะครับอีกหนึ่งอย่างครับถ้าเกิดถามว่ามีอะไรจะเพิ่มเติมให้กับ FC ไหมก็คือในเรื่องตัวการเสริมแหนบถ้าเกิดวิ่งบรรทุกเยอะนะฮะหรือว่าขนเยอะนะครับก็สามารถเสริมแหนบได้เลยอันให้ดูกุญแจก่อนนะครับกุญแจเนี่ยก็จะเป็นรีโมท2อันเนี่ยฮะฟิลป้ายแดงเลยถูกต้องใช่ไหมครับรีโมท2อันนะครับแล้วก็ตัวสำรองกุญแจแบบธรรมดาอีก1อันอันนี้ตัวเล็กเนี่ยจะเป็นตัวไขฝาถังน้ำมันนะฮะตรงนี้นะฮะเป็นไขฝาถังน้ำมันคราวนี้เนี่ยอันให้ดูด้านในกันหน่อยนึงครับ สำหรับคันนี้ไมล์20,000 โล ถ้าเกิดเราลองนับ step ในเรื่องของตัวการ service มาแล้ว เท่ากับว่ามีการ service แค่ 2 ครั้ง แต่ตรงนี้เราไม่รู้ว่ามันจะเป็นการ service ในศูนย์หรือว่าจะเป็นการ service ทำร้านด้านนอกศูนย์ เพราะนั้นเนี่ยสามารถตรวจสอบได้นะครับ แต่เราไม่ต้องคิดอะไรกันเยอะครับ รถปี 2021 ไมล์20,000 โลแบบนี้ มัลติมีเดีย ฟังก์ชันในการใช้งานครบเครื่องนะครับ เชื่อมต่อบลูทูธ Android Auto Apple CarPlay และก็ตัวเกียร์เป็นแบบ 6 speed นะฮะ Airbag 3 ใบ ซึ่งถามว่ามันจบไหมสำหรับตัวอย่างกระจกไฟฟ้าแบบอย่างพวกนี้ ถือว่าจบแน่นอนนะฮะ นี่คือตัวตู้เปียกหนึ่งลำครับ มันเป็นตัวรถอีกรุ่นหนึ่งที่น่าใช้มาก คิดกันแบบง่ายๆครับ ถ้าเกิดเราไปทำเอง เราไปซื้อตู้ติดตั้งเอง เราไปทำตัวตู้แบบนี้เอง เราจะเสียราคาเท่าไหร่ เราจะเสียส่วนเกินตรงนั้นเท่าไหร่ ถ้าเกิดอย่างที่ผมบอกว่าต้องใส่เป็นล้อกระทะ ใส่ยาง XCD ต้องเสริมแหนบ ต้องจดทะเบียนลงเล่ม ถ้าเกิดเสริมแหนบเกิน 8 แผ่นก็ต้องมีใบวิศวะรองรับ เราไปเสียเพิ่มเติมตรงนั้นเนี่ยอีกเท่าไหร่ เพราะนั้นตรงนี้ไม่ต้องเสียอะไรเพิ่มเติมครับ อันขายแค่ราคาตัวรถอย่างเดียว คุ้มค่าคุ้มราคาแน่นอน และประหยัดกว่าออกห้างป้ายแดงสับตัวรถปี 21 ไมล์20,000 โลคันนี้ คันนี้ครับอันตั้งราคาขายไว้อยู่ที่ 579,000 อันย้ำนะฮะ 579,000 บางคนอาจจะมองว่า โอ้โหทำไมราคาแบบนี้ล่ะโอ้ยทำไมราคาสูงจัง ลองมาคิดลองเปรียบเทียบดูกันแบบจุดจดจุดกันเลยนะฮะ อันรับประกันเลยว่าอย่างที่อันพูดมาทั้งหมดนี่คือความสัตย์จริงที่อันอยากจะเรียนให้กับ FC ทุกท่าน และก็คุณลูกค้าที่น่ารักทุกคนได้ทราบกัน เพราะนั้นคันนี้ครับ ถ้าเกิดคุณลูกค้าเครดิตดี อันขอเก็บ 6,000 บาทจบเลย ถามว่า 6,000 ตรงนี้คือค่าอะไร เป็นตัวค่าจัดค่าโอนครับ อันเก็บแค่ค่าจัดค่าโอนอย่างเดียวเนี่ยจบเลย แต่ถ้าเกิดคุณลูกค้าถามว่า เอ้า แล้วถ้าเกิดในอีกหนึ่งอย่าง ถ้าเกิดพี่อยากจะฟรีค่าจัดค่าโอนได้ไหม ตรงนี้เรามาคุยกันหน้าร้านกันนะฮะ ทุกอย่างสามารถทำได้ ทุกหมั่งสามารถเลือกสรรได้สำหรับตัวรถหนึ่งคัน แต่อุปกรณ์ที่มันครบ และไม่ต้องเสียอะไรเพิ่มเติม ไม่มีการบวกเพิ่มในราคารถ ไม่มีการบวกเพิ่มในยอดจัด ต้องที่ร้านปฏิพัทธ์ออโต้เท่านั้นนะครับ เพราะนั้นใครดูคลิปนี้จบแล้วสนใจเบอร์ใต้ล่างคลิปวิดีโอนี้ หรือว่าจะเป็นตัว ID Line add ไลน์มาสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติม หลังจากดูคลิปวิดีโอนี้จบได้เลยนะฮะ เพราะนั้นสำหรับคลิปนี้อันก็ต้องขอฝากตู้เปียก MPC คันนี้ไว้ในอ้อมอกอ้อมใจด้วยนะครับ เป็นอีกหนึ่งรุ่นขนเงินขนทองมีให้เราเป็นอาชีพ หรือว่าเป็นรายได้เสริมค่อนข้างที่จะอยู่ในเรื่องระยะยาว อันนี้รับประกันเลย confirm นะครับ เดี๋ยวคลิปหน้ามีรถรุ่นไหนเข้าใหม่และเดี๋ยวมีคันไหนมาแนะนำให้กับลูกค้าได้รับชม และก็รีวิวให้ดูกันอีกนั้น เดี๋ยวรอติดตามดูกันได้เลยนะครับ คลิปนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ